โอ้ยแมงวันมาหลายแต่ มาเด้อครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้มากินข้าวนำกันอีกมื้อหนึงครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูนี่แหละครับพี่น้องเมนูบ้านๆแกงหน่อไม้ครับพี่น้องผม อันนี้ก็ต้มหน่อไม้ เมนูหน่อไม้อย่างเดียวครับพี่น้องมื้อนี้ น้ำพริกกะปิครับผม กินกับข้าวสวยคือเก่าเลยครับพี่น้องมื้อนี้ มามาครับผม กินข้าวนำกัน สวยแล้วมื้อนี้ก็ได้ กินแล้วก็ออกไปให้ไปหน้าครับผมเหตุการณ์เหตุงาน มามาครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับผมมื้อนี้กับข้าวบ้านๆครับผม เมนูแกงหน่อไม้ครับมื้อนี้ แซ่บครับผมหน่อไม้สดๆหวานๆ นี่หน่อไม้ต้มครับพี่น้อง จิ้มน้ำพริกกะปิ แซ่บๆครับพี่น้องมา กินอาหารธรรมชาติครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เมนูหน่อไม้อย่างเดียว มีต้มมีแกง ใส่น้ำยะนางขุ่นๆครับพี่น้องป๊าด แซ่บคักเด้ เดี๋ยวกับเหตุการณ์ที่งานครับพี่น้อง ท้องฟ้าก็เริ่มแจ้งแล้วมื้อนี้ก็ได้ ฝนก็คือสิผ่านไปแล้วล่ะ หลังจากกินข้าวแล้วว่าจะออกไปหน้าเอาทอไปเปลี่ยน ทออยู่หน้าหัก ทอเก่าเป็นหัก คู่หน้าขาดเลยครับผมจะออกไปเปลี่ยนใหม่ กินผู้เดียวคือเก่าล่ะแม่บ้านมันกินแล้ว แม่บ้านมันกินก่อน มีสองเมนูครับพี่น้องมื้อนี้ หน่อไม้ต้มจิ้มน้ำพริกกะปิครับผมกับแกงหน่อไม้ สองอย่าง หน่อไม้นอนใหญ่ๆนะครับผมเนาะหน่อไม้แบบนอนใหญ่ๆนะครับผม สดๆอุ้ยหวานรสชาติหวานแบบ อืม ฝูงบินต่ำก็หลายหลายพี่น้อง หน้าฝน มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน
กินกับแก้วที่น้ำลายเลย เป็นซ้ายอะ
กับข้าวสองอย่าง แซ่บทั้งสองอย่างกินยากเลยครับพี่น้องกินอันนี้เสียดายนี่กินนี่เสียดายนี่ยุ่งเสีย แต่มีกับข้าวหลายอย่างเป็นจังซี่ครับผมมันติดกินยาก อันนี้ก็แซ่บ แซ่บเพราะว่ารสชาติมันหวานดีครับพี่น้อง หน่อไม้สดๆหวานๆ แล้วน้ำพริกกะปิบ้าพี่น้องเข้ากันครับ ปกติมักกินก็ขอบ้านๆจังซี่ล่ะ ผมว่าแซ่บกว่าลาบงัวพู้นแหล้ว ฝนก็คือสิผ่านไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ คุณได้แดดแจ่มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวทอไปใส่หน้าก็สิเปิดน้ำมันจักหน่อยก็สิปิดไว้บัดนี้ บ่ให้น้ำเพิ่นแห้งหลายเพราะว่าคันแห้งหลายก็ฝนบ่มาง่าย มันสิบ่มีน้ำใส่ข้าว ปล่อยออกไว้ส่ำใดส่ำหนึ่งก็สิปิดไว้ ก็บ่ทราบเพิ่นสิมามื้อใดถ้าเพิ่นหยุดไปหลายมื้อมันก็จะแห้งเกินไป ข้าวมันก็จะบ่มีน้ำขังมันจะแห้ง กุกกุกกากากอยู่ข้างล่างนี่ล่ะ <laughs> น้ำพริกกะปิแซ่บๆครับพี่น้อง บ่อยู่บ่เซาเสียกันเลย แต่เฮ็ดหยัง ใส่น้ำยานางใส่ผักขาครับผม สุดยอดใส่หมู หมูใส่น้ำครับผม สุดยอดเลย แซ่บๆพี่น้อง ใส่หมูใส่น้ำยานางใส่ผักขา ผักขาเก็บจากในสวนเจ้าของล่ะ แซ่บๆ รสชาติหวานดีครับพี่น้องทำน้ำใหม่ครับ แต่ออกรสชาติหวานๆจะแกงก็แซ่บ ต้มก็แซ่บ ครับจากในสวนกินข้าวแล้วก็จะไปหน้าต่อครับพี่น้องบัด ต้นไปเวียนมาจังซี่ล่ะบ่ได้อยู่ดอกแต่ละมื้อ หน้าเวียกหน้างานเนาะครับผมช่วงนี้ทุกคนก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ออกไปไร่ไปนากัน ผู้มีสวนก็ไปสวนนะครับผม ช่วงหน้าฟ้าหน้าฝน มาเด้อพี่น้องทุกคนทุกคนแซ่บๆนำกัน เสียดายแต่ว่า ใส่คำใหญ่ๆกันนะ ปีกะปิ อืม อิ่มแล้วครับพี่น้องบัดแซ่บๆตรงนี้ แซ่บบ่แซ่บก็เกลี้ยงไม่ได้แล้วครับพี่น้องผม อ่ะกินข้าวแล้วก็เตรียมไปเฮ็ดการเฮ็ดงานต่อครับผมบัด ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้โชคดีสุขุทุกคนครับผมสวัสดีครับ